ส่วนเมื่อวานนี้ มติครม.มีข่าวดีสำหรับคุณครู
อืม ครับ
ที่สอนหนังสือ
อ๋อ ได้ยิ้มออกแล้วนะ
ยิ้มออกแล้วนะคะเพราะว่าเพิ่มเงินอุดหนุนให้รวมถึงความ
ครับ
ไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการเข้าไปดูแลเพิ่มเติมนะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เห็นชอบหลักการ
ครับ
ปรับเพิ่มเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานรายการเงินอุดหนุนรายบุคคลในส่วนของเงินสมทบเป็นเงินเดือนครู
อืม ครับ
คือปรับฐานขึ้นไป
อา
จากปกติ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยก็เป็น หนึ่งหมื่นแปดพันก็จะได้ยิ้มออกเพราะว่างานคุณครูก็หนักนะ
อา ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งมติก็คือเห็นชอบให้ขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ยกเว้นบางอำเภอค่ะเปิดเผยโดยคุณชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้มีมติเห็นชอบและรับทราบตามที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เสนอให้ขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่จังหวัดนราธิวาสยกเว้นอำเภอยี่งออำเภอสุไหงโกลกอำเภอแว้งและอำเภอสุขีรินจังหวัดปัตตานีก็ยังขยายเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ยกเว้นอำเภอยะริงอำเภอปานาเระอำเภอมายออำเภอไม้แก่นอำเภอทุ่งยางแดงอำเภอกระเพาะและอำเภอแม่ลานและที่จังหวัดยะลาค่ะยกเว้นที่อำเภอเบตงอำเภอรามันอำเภอกาบังและอำเภอกรงปีนังโดยประกาศจะมีผลต่อเนื่องออกไปอีกสามเดือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเป็นการขยายระยะเวลาครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะคะจะสังเกตได้ว่าอำเภอที่มีการยกเว้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่การท่องเที่ยว
ครับ
จะได้ไม่กระทบ
อืม
คณะรัฐมนตรียังได้มีมติเห็นชอบในหลักการการเพิ่มเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานรายการเงินอุดหนุนรายบุคคลในส่วนของเงินสมทบเป็นเงินเดือนครูสำหรับนักเรียนโรงเรียนเอกชนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยปรับฐานเงินเดือนครูในการคำนวณเงินอุดหนุนจากอัตรา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทเป็นอัตรา หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทภายในระยะเวลา สอง ปี
อืม
เริ่มดำเนินการก็คือเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเป็นต้นไป
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้แต่เดี๋ยวจะมีการจ่ายย้อนหลังให้นะคะ
อืม เดี๋ยวมีตกเบิกครับ
จะมีตกเบิกให้นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการยังได้ขออนุมัติการอุดหนุนเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนขนาดเล็กจำนวนนักเรียนไม่เกิน สองร้อย คนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยที่ประชุมมอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการศึกษาแนวทางการให้ความช่วยเหลือโรงเรียนเอกชนขนาดเล็กที่มีความเหมาะสมต่อไปนะคะ
อืม